ฝั่งนี้ใต้ต้นไม้เนี่ย ยังหิมะยังมีเยอะอยู่นะเพื่อนๆนะ ตอนนี้ป้ามาอีกเส้นทางหนึ่งแล้วนะ จะลงไปหาแม่น้ำกร่อมมะ ไม่รู้ว่ามาถูกทางหรือเปล่า แต่อาจจะถูกอะเพราะว่าป้ามองทะลุต้นไม้ไปฝั่งขวามือป้าเห็นแม่น้ำอยู่
Jeg tror i hvert fall vi kommer til Glomma her.
เนี่ยมันต้องถูกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าแม่น้ำกับภูเขามันอยู่ใกล้กัน ฝั่งนี้มันจะมีภูเขาเนาะ
Campingplassen. Ah ja, det var her.
ว่าเดี๋ยว
Det er campingplassen her, ja.
อ๋อ
Det er her han ble drept. I et hus her.
Et hus her.
Ja. Og han som
2 สัปดาห์ที่แล้วมี
Det er kanskje i det huset.
มีฆ่ากันตายที่เจ้าของของ campingvogn นี่แหละ มีฆ่ากันตาย2 สัปดาห์ที่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่า campingvogn นะ สามารถมาจอดพักอาศัยตรงนี้ได้ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่น้ำกร่อมมานะเพื่อนๆนะวุนอานำนะเดี๋ยว
Hæ?
กร่อมมะแม่น้ำนะคะ แม่น้ำกร่อมมะ
Se der.
เนี่ยน้ำไหลแรงอยู่นะ แต่น้ำไม่ค่อยเยอะนะเขาปิดไว้อ่ะเนาะตรงแถวเอ็นวารูมอ่ะ
Ja. Nei, her heter det Braskereid.
บรัสเกไร
Der oppe heter Braskereidfoss.
อ๋อ ฝั่งนี้เรียกว่าบรัสเกไรฝั่งที่ป้าอยู่เรียกว่าบรัสเกไรฟอสโอ้ย ชื่อกันเนาะมีเยอะแยะทำไมไม่ตั้งให้มันห่างกันหน่อย โอ้วัว ให้ดูวัว มองไม่ทันหรอกลุงขับเร็วกำลังหาทางจะไปเมืองเทศบาลเมืองโวเรน
I hvert fall mot Kongsvinger. Det er jo samme som til Våler.
Ja. Jeg tror den side.
Kanskje vi kan kjøre her.
Jeg prøv. อ่ะลองดูจะถึงไหมโวเรนเนี่ย น่าจะถึงอยู่นะ โอ้ย
Det er i hvert fall en stor vei.
หืม
Det er i hvert fall en stor vei.
เดี๋ยว
Så her kan du kjøpe tomt her. Kan du bygge her.
โอ้ไม่มีตังค์ลุงบอกว่าซื้อที่ตรงนี้ก็ได้นะ บอกไม่มีตังค์มีไหมล่ะตังค์
Hvis
แค่นี้นะคะ ป้ากำลังจะหาทางไปเมืองโวเรนโวเรนอีกโวรุนโวเรน
Nei, Våler.
โวเรน
Nei, Våler.
วูนเรน
Ja, omtrent.
เดี๋ยวนก <laughs> ถูกแล้ว
Ok.
<laughs> พูดไม่เคยถูก